หมาฟังดินี่เรื่องอะไรคะเรื่องอะไร
Apple.
แอปเปิล นี่อะไรคะ
Nine.
หนอนไข่หนอนใช่ไหมอ่ะ
Apple.
หุยฟักเป็นตัวอะไรคะ ฟักเป็นตัวหนอนอ่ะ
Nine.
หุยเบลเบล นี่อะไรอ่ะ
Apple.
แล้วหนอนมันตกลง
มา
มา โอ้ ตกลงมาที่ไหน
กิ่งไม้
กิ่งไม้ แล้วมันฟักเป็น
ตัว
ตัวอะไร ตัวอะไรนี่ตัวอะไรฟักเป็นตัวอะไร
ตัว
ตัวอะไรคะตัวอะไรบอกก่อนตัวอะไร
ตัว ตัว
กลายเป็นตัวอะไรเนี่ย
ตัว
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
ตัว
ดูก่อนตัวอะไร
ตัว
ตัวอะไร
วิ่งไป
ตัวอะไรเนี่ย
วิ่งไป
เบลเบลนี่ตัวอะไร
วิ่งไป
นี่ตัวอะไร
วิ่ง
ผี
ตัว
ผีเสื้อมี
วิ่งไป
อ๋อมีปีกบน
ป่า
บินบนฟ้าโอเคเก่งมาก